มาทำความรู้จักกับเจ้าหนูชินชิล่า สัตว์เลี้ยงขนนุ่มที่ได้รู้จักแล้วจะหลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้น เจ้าชินชิล่าชื่อแปลกหู หน้าเหมือนหนู หูเหมือนกระต่าย จึงทำให้หลายคนเห็นแวบแรกก็แปลกใจว่าคือตัวอะไรกันแน่ ซึ่งชินชิล่าจัดเป็นสัตว์เลี้ยงประเภท สัตว์ฟันแทะ และเป็นสัตว์ที่มีขนนุ่มกอดสุดๆเลย และหากใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ลองมาทำความรู้จักกับเจ้าหนูชินชิล่า ตัวอ้วนกลมขนปุกปุยกันเลย ชินชิล่าพบครั้งแรกในเทือกเขาแอนดีสแถบประเทศชิลี เปรูและโบลิเวีย ในทวีปอเมริกาใต้ โดยเจ้าชินชิล่าจัดเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ในตระกูลที่ใช้ฟันกัดแทะประมาณพวกเดียวกับกระรอกและตัวบีเวอร์ ชินชิล่ากำเนิดที่ความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต จึงทำให้มันมีขนปุกปุยเหมือนขนเฟอร์ เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของมันคงความอบอุ่นจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น โดยพวกมันจะมีอยู่สองชนิดคือ ชินชิล่าเบวิคาดิทากลุ่มนี้มีลักษณะหูและหางจะสั้น คอและไหล่จะหนา แต่ทว่าได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ส่วนชนิดที่สองก็คือ ชินชิล่าลานิคิล่า ยังสามารถพบได้ในป่าจำนวนเล็กน้อย แต่ก็นับว่าเป็นความโชคดีที่ปัจจุบัน กลุ่มผู้เลี้ยงสามารถเพาะพันธุ์พวกมันได้เป็นผลสำเร็จ และก็นิยมมากในปัจจุบัน
ลักษณะภายนอกล่ะพี่ก้า
ลักษณะโดยทั่วไป หูจะกางใหญ่คล้ายหนู รูปร่างคล้ายกระต่าย ขนแน่นหนา ชินชิล่ามีขาหน้ายาว แต่ขาหลังสั้น เหมือนพวกหนูตะเภา ลักษณะโดยรวมคล้ายกระต่าย แต่หูสั้นและกลมกว่า มีดวงตากลมใหญ่ ในตาสีดำ หางเป็นพวง ขนาดตัวจริงของชินชิล่ามีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด เซนติเมตร เจ้าขนปุยอะนะ โตเต็มที่จะมีน้ำหนักตัวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย กรัม โดยเจ้าชินชิล่าน้ำหนักตัวผู้อะโตเต็มวัยมันอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ กรัมนะ ส่วนเพศเมียน้ำหนักโตเต็มวัยประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย กรัม โดยตัวเมียนะ จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้เล็กน้อย และมันน่ะจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะ เจ้าชินชิล่ามีหลากหลายสีสันมากๆ ถ้าจะกล่าวถึงสีของชินชิล่ามีทั้งหมดตามจริงนั้นมีมากกว่า หนึ่งร้อย สีเลยนะเพื่อนๆ แต่ตระกูลสี normal หรือสี standard เป็นสีที่ขายดีที่สุด เนื่องด้วยราคาที่ถูกที่สุดในบรรดาชินชิล่า โดยในธรรมชาติมันเป็นสัตว์สังคม รักความสงบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ซึ่งความสามารถในการได้ยินนั้นใกล้เคียงกับคนเรามากๆนะเพื่อนๆ โดยลักษณะนิสัย ลักษณะธรรมชาติเป็นสัตว์ฟันแทะ ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่จะมีนิสัยซุกซนซอกแซกช่างสำรวจ ร่าเริง ขี้เล่นและกระปี้กระเป๋า รวมไปถึงคึกคักชอบกระโดดอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตกกลางคืนจะซนมากแต่ว่าตอนกลางวันจะชอบแอบนอนในที่ต่างๆ
และวิธีการเลือกซื้อล่ะพี่ก้า
ในการเลือกซื้อชินชิล่าให้สังเกตที่จมูกจะต้องไม่มีน้ำมูก ถ้ามีแสดงว่ามันเป็นหวัด ขนตามตัวต้องหนาฟ่องฟู อ่อนนุ่ม รวมไปถึงดวงตาสดใส แววตาเป็นประกาย ส่อถึงความกระตือรือร้น ปราศจากขี้ตาถ้าฟันเป็นสีขาวจั๊วะ แสดงว่ามันน่ะนะขาดวิตามิน รวมไปถึงอุจจาระ ถ้าถ่ายออกมาจะต้องเป็นก้อนแข็งๆและไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย มาพูดถึงการเตรียมความพร้อมในการเลี้ยง แม้ว่าชินชิล่าจะเป็นสัตว์เมืองหนาว แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ให้อยู่ตลอดเวลา เพราะชินชิล่านะสามารถปรับตัวได้ดี เพียงแต่สถานที่เลี้ยงไม่ควรเลี้ยงไว้นอกบ้าน ตากแดดและห้ามเลี้ยงในอากาศที่ไม่ถ่ายเท อากาศร้อนชื้น เพราะอาจทำให้เจ้าชินชิล่าเป็น heat stroke ได้ อุปกรณ์ในการเลี้ยงชินชิล่า กรง สำหรับกรงที่ใช้เลี้ยงชินชิล่า ไม่ควรใช้กรงที่เป็นพื้นลวด เพราะจะทำให้เจ้าชินชิล่าบาดเจ็บได้ ควรเลือกพื้นกรงที่เป็นพื้นไม้ หรือพื้นหินเรียบกรงที่เหมาะสมกับเจ้าชินชิล่านี้ ไม่ควรจะเล็กกว่า กว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า คูณหกสิบ คูณแปดสิบ หรือกรงขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ ภายในกรงอะนะ ควรจะแบ่งเป็นชั้นๆ เพื่อให้เขาได้กระโดดเล่น ต่อมาก็คือถ้วยอาหาร ควรใช้ภาชนะที่เป็นเซรามิก และมีน้ำหนักมากพอ เพื่อไม่ให้ถ้วยอาหารพลิกคว่ำ อันดับต่อมาก็คือทรายอาบน้ำ จำเป็นจะต้องใช้ทรายอาบน้ำที่เป็นขี้เถ้าภูเขาไฟเท่านั้น มันจะเป็นทรายคนละชนิดกับทรายอาบน้ำของหนูแฮมสเตอร์นะ เพราะขนเจ้าชินชิล่าหนาและละเอียดมาก ทรายธรรมดาไม่สามารถทำความสะอาดได้ ต้องใช้ผงขี้เถ้าภูเขาไฟเท่านั้น อุปกรณ์ต่อมาก็คือขวดน้ำ สามารถเลือกซื้อขวดน้ำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กแบบติดกรงได้ ชินชิล่าเป็นสัตว์ที่ดื่มน้ำไม่เยอะ จึงไม่จำเป็นต้องซื้อขวดใหญ่ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ บ้านไม้ ชินชิล่ามีนิสัยชอบอาศัยอยู่ตามโพรงต่างๆ เพื่อให้หนูชินชิล่ารู้สึกปลอดภัย ควรเลือกบ้านไม้มาใส่ไว้ในกรง และมันควรเป็นบ้านไม้ที่ไม่มียางนะ อาหารของชินชิล่า อาหารเม็ดเป็นอาหารสัตว์เล็กที่ทำมาจากพืชที่ชินชิล่าต้องการ ส่วนใหญ่ทำมาจากหญ้าทิโมธี เมล็ดแฟก พริกหยวกและพืชอื่นๆที่ให้ใยอาหารสูง สอง หญ้าแห้ง ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าทิโมธี หญ้าอัลฟา หญ้าเฮ หรือต้นข้าวสาลีนะ สาม ขนม ชินชิล่าสามารถทานขนมได้หลากหลาย และนี่คือขนมในท้องตลาด และข้อห้ามคือไม่ควรให้ผักและผลไม้สดแก่ชินชิล่า เพราะจะทำให้ท้องอืดและตายได้
และการผสมพันธุ์ล่ะพี่ก้า
การผสมพันธุ์ ชินชิล่าที่เลี้ยงไว้สามารถให้กำเนิดลูกได้ตามปกติ อายุเหมาะสมสำหรับตัวผู้คือ ห้า เดือน ส่วนตัวเมียก็ แปด เดือน ชินชิล่านะ ไม่จำเป็นต้องอาศัยพ่อสื่อแม่ชักกันหรอก เพราะว่าจะเลือกคู่ของมันเอง อย่าได้ไปลิไปเที่ยวคุมถุงชนให้กับมันเชียว เพราะถ้าหากคู่ใดที่เราจับรวมกันแล้ว มันจะไม่พอใจกัน แทนที่จะเกิดเป็นคู่รัก ก็จะกลายเป็นสนามต่อสู้ขึ้นมาทันที หลังจากที่ลงเอยกันเรียบร้อย ตัวเมียที่ได้รับการผสมจะตั้งท้องประมาณ สี่ เดือน ซึ่งผู้เลี้ยงจะสังเกตได้จากตัวเมียจะมีอาการซึมไปจากปกติ โดยเจ้าชินชิล่านี้จะมีการผสมพันธุ์เพียงปีละครั้ง และจะตกลูกครั้งละ หนึ่งถึงสี่ ตัวโดยเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น อ่านมาถึงตรงนี้ ใครที่เริ่มมีใจให้สัตว์เลี้ยงน่ารักอย่างชินชิล่าแล้วล่ะก็ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้าด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม